เมื่อวันก่อนนี้ผมไปออกรายการนะครับกับธนคุณสุชัยในรายการชุมชนเล่าเรื่องนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ผมคุยบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนจากปริมาณสู่คุณภาพจากภายนอกสู่ภายใน ถ้าเผื่อใครที่อยากจะรู้เรื่องราวของผมนะครับ สามารถที่จะไปดูคลิปนี้ได้นะครับ ผมโพสต์เอาไว้ที่ Facebook ว่าผมผ่านอะไรมาบ้างนะครับ <coughs> กว่าที่จะมาถึงทุกวันนี้เจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง ความเป็นความตายนะครับ และก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ในขณะเดียวกันในฐานะที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วย ก็มีคำถามนะฮะคำถามจากผู้ชมบอกว่าในภาวะปัจจุบันนี้นะครับ ประชาชนควรจะวางตัวอย่างไรนะครับ ซึ่งทั้งดอกเตอร์บิ๊กและก็ผมเองบอกว่าตอนนี้เมืองไทยเราก็เหมือนกับทั่วโลกครับ เจอภาวะที่เขาเรียกว่าเป็น เป็นภาวะ Stagflation ครับ คือเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ ซึ่งตัวเศรษฐกิจเศรษฐกิจถดถอยนี้คือมันจะนำเอาความเลวร้ายของสองภาวะมารวมกัน คือทั้งภาวะเงินเฟ้อและก็ภาวะเงินฝืดมารวมกันครับ เขาเรียกว่าเป็นภาวะ Recession หรือว่าเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอย Stagflation ครับ ถ้าเผื่อเป็น circle ของเศรษฐกิจก็เป็นช่วงของการถดถอยครับ ก็มีคำถามว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้แล้วประชาชนควรจะทำอย่างไรนะครับ ทีนี้ผมก็เคยอธิบายแล้วคำว่าตัวภาวะถดถอย หรือว่า Stagflation นี้ มันจะรวมเอาเงินเฟ้อกับเงินฝืดครับ คำว่าเงินเฟ้อคือสินค้าราคาแพง ส่วนเงินฝืดคือคนไม่มีเงิน ส่วนเงินฝืดก็คือคนไม่มีเงินครับ ทีนี้ปกติแล้วถ้าเผื่อคนไม่มีเงินนะครับ สินค้าขายไม่ได้ เมื่อสินค้าขายไม่ได้ ก็หน้าที่จะนะครับ หน้าที่จะ สินค้าน่าจะจะราคาถูกลง น่าจะเป็นภาวะเงินฝืด อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเผื่อคนเราไม่มีเงิน ไม่มีรายได้ อำนาจซื้อไม่มี สินค้าขายไม่ได้ ไม่มีการลงทุนนะครับ คนเกิดปัญหาการว่างงาน ถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้ สินค้าขายไม่ได้ราคา สินค้าจะต้องถูกลง จะต้องเป็นภาวะเงินฝืดครับ แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ คนไม่มีเงิน ไม่มีรายได้ สินค้าเองก็ขายไม่ได้ครับ แต่สินค้ากลับราคาแพง ถามว่าทำไมถึงราคาแพง ราคาแพงเพราะมันมีสาเหตุมาจากภาวะเงินเฟ้อทีนี้ครับ ก็คือเกิดจากต้นทุนน้ำมันสูงขึ้น สินค้าเกิดการขาดแคลนครับ การที่ต้นทุนสูงขึ้นส่งผลทำให้สินค้าราคาแพงขึ้น และมีหนำซ้ำสินค้ายังขาดแคลนอีก สินค้าก็ยิ่งราคาสูงขึ้นไปอีกครับ มันกลายเป็นว่าคนไม่มีเงินซื้อสินค้า แต่สินค้ากลับไม่กลับขาดแคลนอีกแล้วราคาแพงด้วยครับ มันจึงเป็นภาวะ Stagflation ก็คือเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยทีนี้ครับ ถามว่าแก้ปัญหายากไหม ยากครับ แล้วล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ ปรากฏว่าเฟดก็คือธนาคารกลางของอเมริกา ได้มีการประกาศขึ้นดอกเบี้ย อาจจะว่าสูงมากทีเดียวครับจากที่เคยจากจากที่เคย จากก่อนหน้านี้ครับเฟดเคยประชุมแล้วไม่ยอมขึ้นนโยบายดอกเบี้ยครับแต่มาล่าสุดเมื่อวานนี้ขึ้นมาถ้าเผื่อผมจำตัวเลขไม่ผิดไม่ผิดนะขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสูงกว่าเดิม นั่นคือเป็นการแก้ปัญหาเงินเฟ้อ แต่ว่าขณะเดียวกัน เขาก็เจอปัญหาคือคนไม่มีรายได้ด้วยทีนี้ครับ นี่คือความยากของการแก้ปัญหาครับทีนี้คำถามว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้นี่เราควรจะรับมืออย่างไรนะฮะมีคำถามถามมาทีนี้ครับผมก็เลยไปค้นมานะครับว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้ ทางด้าน ประชาชนควรจะมีการรับมือภาวะดังกล่าวอย่างไรนะครับ ดูนะฮะ โดยข้อมูลนี้ผมได้มาจากแบงก์กรุงศรีนะครับในการรับมือเศรษฐกิจตกต่ำครับในภาวะ เศรษฐกิจถดถอยที่ว่านี้ครับ เขาบอกว่าการเตรียมรับมือเศรษฐกิจถดถอยหรือว่าตกต่ำครับหนึ่งคือให้มีการสำรองเงินเผื่อฉุกเฉินครับ สองให้มีการจดบันทึกรายรับรายจ่ายสามให้บริหารให้บริหารหนี้ให้ดีสี่จัดพอร์ตการออมและก็การลงทุน ตัวข้อที่สี่นี้ผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับเพราะว่า พี่น้องประชาชนที่ฟังรายการนี้คงไม่มีใครที่เป็นนักลงทุนไปเล่นหุ้นหรือว่าไปค้าเงินค้าเงินสกุลต่างประเทศนะครับเอาเป็นว่าผมจะเล่าให้ฟังเพียงแค่สามตัวแรกซึ่งคนทั่วไปน่าจะอยู่อย่างนี้ครับ ก็คือสิ่งที่ควรเตรียมตัวในรับมือตอนนี้ครับ อันดับแรกคือเราจะต้องมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินครับ ใครหลายคนมองว่าเงินสำรองฉุกเฉินไม่สำคัญแต่รู้ไหมว่ามีคนจำนวนมากที่ใช้เงินแบบเดือนชนเดือนครับเมื่อเจอภาวะวิกฤตนะครับตกงานรายได้ลดก็แทบจะไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยเลยจะรอพึ่งแต่รัฐบาลก็คงจะไม่ได้ครับดีที่สุดก็คือเราต้องพึ่งพาตัวเองครับดังนั้นเราควรจะมีเงินเงินสำรองไว้เสมอโดยในภาวะปกติควรมีเงินสำรองไว้ สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายต่อเดือนครับเผื่อตกงานหรือว่าป่วยไข้นะครับ จนขาดรายได้เราจะได้มีเงินออกควักออกมาใช้จ่าย ความหมายคือว่านะครับเงินสำรอง สามถึงหก เดือนคือถ้าเผื่อเราจู่ๆนะครับ เราเคยมีรายได้เดือนละ สามหมื่น และจู่ๆเราตกงานนะครับ เราจะต้องมีเงินสำรองจ่ายในระหว่างที่เราหางานใหม่นี้อย่างน้อยจะจะจะต้องอยู่ได้สามเดือนถึงหกเดือนครับ นี่คือความสำคัญของเงินสำรองฉุกเฉินครับ เราต้องมีครับ ทีนี้ในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับอย่างช่วงเวลานี้ครับเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โอไมครอนที่ว่านี้เราจะเห็นว่าคนมากมายที่ได้รับผลกระทบทั้งการตกงานต้องเก็บกักตัวอยู่ที่บ้านห้างสรรพสินค้าร้านค้ามากมายก็ปิดครับแล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไรครับหากไม่มีเงินเก็บ และไม่รู้ว่าจะตกตกงานไปอีกนานแค่ไหนครับดังนั้นครับในภาวะแบบนี้ครับเราควรที่จะมีเงินสำรองฉุกเฉินมากขึ้นเป็น หกถึงสิบสอง เดือน เพื่อให้เราอยู่รอดในภาวะวิกฤต ก็เหมือนกับประเทศที่มีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศครับ เราก็ต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเหมือนกัน อย่างตัวนี้ผมเองก็ในครอบครัวผมเองผมเองก็วางแผนนะครับ คือของผมนี่คือพูดง่ายว่าถ้าเผื่อตกงานนี่ผมสามารถอยู่ได้อย่างสบายๆนะครับ โดยที่ไม่มีรายได้เข้ามานะครับ เราสามารถที่จะอยู่ได้ในประมาณ ห้า ปีครับ ซึ่งถือว่าเพียงพอมากถือว่ามั่นคงสูงมากครับ ในรายจ่ายที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะอยู่ได้ อย่างน้อยที่สุดก็คือ หนึ่ง ปีครับ ไม่ใช่ว่าอย่างน้อยที่สุดนี่หนึ่งปีนะครับ หรือถ้าเผื่อเราประหยัดมากขึ้น เราอาจจะอยู่ได้ถึงประมาณ ห้า ปีครับ นี่คือการสำรองเงินฉุกเฉินเอาไว้ แล้วจะเก็บเงินเอาไว้ที่ไหน อันนี้ค่อยมาว่ากันนะฮะ เงินสำรองฉุกเฉินนี่ครับ ถ้าเผื่อเรามีโอกาสแล้วก็ค่อยมาว่ากันว่าเราจะเก็บในอย่างไรนะครับ ตัวเขาเลยก็มีการทำเป็นภาพกราฟิกเอาไว้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกราฟิกครับ นี่เป็นข้อแรกสำคัญนะฮะ จะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้ครับ ตัวนี้ครับ ในภาวะปกติก็ควรจะสำรองไว้ สามถึงหก เดือน ในภาวะวิกฤตควรจะเพิ่มเงินสำรองจาก สามถึงหก เดือนกลายเป็น หกถึงสิบสอง เดือนครับ ต่อการใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ทีนี้ข้อที่สองครับ นอกจากจะมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินที่ว่าแล้วนะครับ ข้อที่สองคือแนะนำว่าควรจะมีการทำบัญชีครัวเรือนนะครับ ตอนที่ผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่คณะบริหารของอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับ ผมก็ได้รับเชิญจากธกสนะครับ ให้ไปพูดเรื่องประเด็นนี้ครับ ผมแนะนำเลยครับ แนะนำว่าให้ลูกค้าธกสทุกคนครับทำบัญชีครัวเรือนครับทำบัญชีรายรับรายจ่ายภายในครัวเรือน เหมือนหนึ่งว่าเราเป็นบริษัท ให้รู้ว่าเดือนนี้เรามีกำไรหรือขาดทุน แล้วก็รายจ่ายจำเป็นไม่จำเป็นคืออะไร รายจ่ายจรคืออะไร รายจ่ายประจำคืออะไร แล้วตัวรายได้หลักเราคืออะไร รายได้เสริมคืออะไรครับ เงินมันรั่วไหลไปตรงไหนครับ มันจะสะท้อนออกมาคือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายทำให้เรารู้จากสถานะของครอบครอบครัวอย่างแท้จริงครับ โดยทางด้านแบงก์กรุงศรีเองก็แนะนำบอกว่าการจดบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อเราต้องการบริหารเงินให้มีเงินเก็บ หรือกำลังมีปัญหาทางการเงินโดยเฉพาะช่วงที่มีวิกฤตทางการเงินแบบนี้นะครับ การบริหารเงินที่ดีเริ่มจากการมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายก่อนครับ แต่เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีรายได้มากหรือน้อยแค่ไหนกับรายจ่ายนะครับ ก็ต่อเมื่อเรามีการจดบันทึกเท่านั้นถึงจะรับรู้ครับ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถแบ่งรายได้และก็รายจ่ายออกเป็นดังต่อไปนี้ครับหนึ่งคือรายได้นะครับ เราจะแบ่งออกเป็นรายได้หลักมาจากเงินเดือน หรือว่ากิจการที่ทำอยู่เป็นปกติ อย่างเช่นคุณบุญเลี้ยงนะครับจำปาทองที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับ รายได้หลักของคุณบุญเลี้ยงคืออ่าการรับจ้าง รถตู้แบบนี้ครับเดือนหนึ่งรับมาเท่าไหร่ทีนี้ครับจดบันทึกเอาไว้ครับเพราะว่าค่าค่าจ้างรถตู้ถ้าเผื่อเป็นรถตู้ขนาดใหญ่ก็วันละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเดือนหนึ่งรับกี่งานนะครับเป็นรายได้เท่าไหร่นะครับเอาเฉพาะไม่ต้องไปหักค่าใช้จ่ายนะเอาเฉพาะเป็นรายรับก่อนครับว่าเรารับมาวันละ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับรับมากี่วันเดือนหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่นี่คือรายได้หลักและก็รายได้เสริมอาจจะมีการขายลอตเตอรี่นะ <laughs> ครับหรือว่าขายผ้าไหมหรือว่าขายผักผลไม้หรือว่าไปรับจ็อบอะไรแบบนี้ครับนี่เป็นรายได้เสริมก็เป็นข้อสองครับเป็นรายได้เสริมเป็นรายได้อื่นๆที่ไม่ได้มาจากรายได้ประจำนะครับ อย่างเช่นผมเองก็มีรายได้หลักก็คือตัวบำนาญแต่ว่าผมก็มีรายได้เสริมคือจากการที่ผมขายน้ำมันเหลืองนะครับขาย <laughs> Easy นี่ครับบางเดือนก็ขายได้มากบางเดือนก็ขายได้น้อยอย่างนี้ครับอย่างนี้เขาเรียกเป็นรายได้เสริมครับ ทีนี้ค่าใช้จ่ายทีนี้ครับ ค่าใช้จ่ายก็จะแบ่งออกเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นครับ ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นก็ค่าใช้จ่ายที่ขาดไม่ได้มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตตามปกติอย่างเช่นค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าเดินทางเพื่อไปทำงานอย่างคุณบุญเลี้ยงนี่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอย่างเช่นค่าผ่อนรถตู้นี่ครับนี่ถือว่าเป็นรายจ่ายจำเป็นครับ สองคือค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ในชีวิตของเราก็มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ค่อนข้างเยอะครับ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ในของการดำรงชีวิตมากนักแต่เป็นส่วนที่เติมเต็มความสุขความสะดวกอย่างเช่นการที่เราซื้อสินค้าพวกฟุ่มเฟือยนะครับมาใช้ ใช้จ่ายไปกับค่าบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นทีวีออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นพวกแอปพลิเคชันพวกแอปต่างๆนะครับ ในยามวิกฤตเช่นนี้มีทางเลือกไม่มากนะครับรายได้ก็ลดลงสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการสำรวจรายได้และก็สำรวจรายจ่ายของตนเองและก็มีการปรับลดค่าใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็นลงรวมถึงพยายามหารายได้เสริมนะฮะจากด้านอื่นครับถ้าเผื่อเราทำบันทึกเราก็จะรู้ว่ารายรับกับรายจ่ายออกมาเป็นบวกหรือว่าเป็นลบครับ ทีนี้ถามว่าระหว่างการเพิ่มรายได้กับการลดรายจ่ายทำอะไรได้ง่ายกว่าครับจากประสบการณ์ของผมนะครับ การเพิ่มรายได้ทำได้ยากครับแต่ว่าการลดรายจ่ายทำได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออะไรที่เป็นรายจ่าย ไม่จำเป็นรายจ่ายแค่ครั้งคราวนี้ครับ ลดได้ลดทันทีครับ ทีนี้ส่วนหนึ่งที่รายจ่ายที่มันเกิดขึ้นไม่คาดคิดนะครับเป็นรายจ่ายจรแต่ว่าสูญเสียมากคือการเจ็บป่วยดูแลรักษาตัวเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราต้องการเซฟเงินนะฮะผมแนะนำคือให้ออกออกกำลังกายรักษาสุขภาพครับเพราะว่าถ้าเผื่อเจ็บป่วยมาถ้าเผื่อไม่มี สวัสดิการนะครับต้องควักเงินออกมาใช้จ่ายนี่จะเป็นเงินก้อนใหญ่ครับแต่ว่าถ้าเผื่อร่างกายเราแข็งแรงนะครับมันจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างมากครับ นะฮะระหว่างลดรายจ่ายกับเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายได้มากกว่าแต่ว่าถ้าเผื่อลดรายจ่ายด้วยแล้วก็มีการเพิ่มรายได้ด้วยก็ยิ่งดีครับต้องขยันต้องเชื่อว่านะครับเอ่อ เขาเรียกว่าไม่ได้เหงื่อไม่ได้เงินไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงินครับนะฮะ ไม่มีคนจนในหมู่ของคนขยันประมาณนี้ครับต้องเชื่ออย่างนี้ครับ ไม่มีคนจนในหมู่ของคนขยันนะครับ นะฮะนี่คือมีการบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วนะครับต่อไปทีนี้ครับเราจะต้องมีการบริหารหนี้ให้ดีครับ ในภาวะวิกฤตแบบนี้ครับการไม่มีหนี้การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐครับ แต่ก่อนนี้เขาบอกว่าอโรคยาปรมาลาภานะครับตอนนี้ก็บอกว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะครับ แต่ถ้าเผื่อมีหนี้แล้วนะครับต้องมีการบริหารจัดการที่ดีครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระที่หนักหนักหนาสาหัสเกินไปยากจะจะแก้ไขในอนาคตครับ โดยเราจะต้องมีการแบ่งประเภทของหนี้นะครับ ออกเป็นดังต่อไปนี้ครับหนึ่งคือผ่อนบ้าน การผ่อนบ้านไม่ควรจะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ แต่ถ้าไม่มีภาระหนี้สินอื่นๆเลยนะครับก็อาจจะได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายิ่งผ่อนมากหนี้ก็จะจบเร็วมากขึ้นอย่างเช่นตอนที่ผมจะลาออกจากราชการนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าผมเคลียร์หนี้ทุกอย่างเลยครับเพื่อที่จะให้บำนาญรับเต็มๆบางคนนี่บำนาญเดือนละ สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับแต่ว่าเสียชำระหนี้แล้วเหลือบำนาญเหลือเพียงแค่เดือนละ สี่พัน ห้าพัน ก็มีครับ แต่ของผมนี่คือเคลียร์หนี้หมดเลยครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหนี้ทั้งหนี้สถาบันการเงินหนี้สหกรณ์นะครับผ่อนรถผ่อนราทุกอย่างเคลียร์ให้จบครับแล้วให้เรารับบำนาญเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ แล้วถ้าเผื่อเราจะก่อหนี้นะครับจะต้องสามารถก่อหนี้ได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เรามีอยู่เป็นรายได้เป็นรายได้ประจำด้วยนะเป็นรายได้หลักด้วยนะฮะอย่าไปคิดตัวรายได้เสริมครับ ต่อไปครับการผ่อนรถนะครับจำนวนที่ผ่อนรถไม่ควรจะเกิน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนครับหากมากกว่านี้จะเป็นภาระที่หนักเกินไป นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมผมไม่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะครับส่วนใหญ่นี้ผมจะซื้อรถมือสองเพราะว่ารถมือสองเป็นรถที่ราคาถูกแต่ว่าใช้งานได้ดีและก็นานครับแต่ว่าต้องมีความรู้เรื่องของการดูแลรักษานะครับ และต่อไปคือหนี้บัตรเครดิตครับยอดเรียกเก็บทีหลังสำคัญยอดชำระหนี้ไม่ควรเกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนครับในยามปกติแล้วไม่ควรจะมีที่ไม่ควรจะมีหนี้นะครับผ่อนชำระเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เพื่อไม่ให้เงินตึงตัวจนเกินไปถ้าเผื่อผ่อนไม่ไหวนะครับเมื่อไหร่อาจจะทำให้ เกิดปัญหาตามมาคือการกู้หนี้ยืมสินและก็โดยเฉพาะการกู้หนี้ยืมสินอย่าไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบอย่างเด็ดขาดนะครับ แล้วถ้าเผื่อท่านเป็นบัตรเครดิตอย่าชำระเกินเวลาโดยเด็ดขาดเพราะว่าดอกเบี้ยจะเพิ่มทวีคูณครับ จะต้องชำระให้ตรงเวลาเท่านั้นนะครับนี่คือการบริหารหนี้สินนะฮะต้องเป็นอย่างนี้ครับสรุปว่า มีหนี้ได้นะครับแต่ว่า ทุกอย่างแล้วรวมแล้วไม่ควรจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ นะฮะ วันนี้เอาแค่สามอย่างพอครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเผื่อพูดถึงการออมการลงทุนนะครับการอันนี้ผมคิดว่า เราน่าจะเป็น <coughs> เราไม่ใช่พวก investor นะครับไม่ใช่คนที่นักลงทุนเอาแค่ว่าเราเป็นคนปกติธรรมดาทำสามข้อพอครับผมอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับทวนอีกนิดนึงครับสิ่งที่เราควรทำคือหนึ่งนะครับ จะต้องมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน ภาวะวิกฤต หกถึงสิบสอง เดือน สอง ต้องมีการจดบันทึกรายรับรายจ่ายทำบัญชีครัวเรือน สาม ต้องบริหารหนี้การมีหนี้รวมและทุกอย่างต้องไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับทำสามอย่างนี้พอครับเพื่อแก้ปัญหาครับนะฮะ แล้วก็แน่นอนถ้าเผื่อท่านจะทำบุญที่นี้ครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเผื่อจะทำบุญ ต้องการซื้อเครื่องอัฐบริขารนะครับท่านก็ไปที่ร้านอุปถากสาขาสองนะครับอยู่ที่บ้านหัวเรือนะครับ อยู่ที่บ้านหัวเรือนะฮะ ซึ่งเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน อัฐบริขารที่ มีการจัดเย็บถูกต้องตามพระธรรมวินัยทุกอย่างครับถูกทำถูกวินัยแนะจากใจใช้ได้จริงครับร้านอุปถากสาขาสองนะครับซึ่งเป็นผ้าฝ้ายอย่างดีจากญี่ปุ่นและก็สีย้อมโดยธรรมชาติมีทั้งสีราชนิยมถวายวัด ถวายพระวัดบ้านสีกลักถวายพระสายธรรมยุทธ์สีกันขนุนถวายพระสายวัดป่าครับติดต่อสอบถามนะครับกับคุณจินตนาครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง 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 หก เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง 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 หก เก้า ร้านอุปถากสาขาสองนะครับและก็อย่าลืมว่าฟังจากรายการนพพรคุยข่าวนะครับอ่าก็แจ้งมานะครับนี่ฮะอยู่ที่บ้านหัวเรือนะครับ search หาจาก Google Map ได้ครับร้านอุปถากสาขาสองวันนี้รายการนพพรคุยข่าวก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ช่วงบ่ายนะครับผมมีภารกิจต้องเดินทางไปต่างจังหวัดครับกลับมาก็คือวันจันทร์ครับเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายก็คงจะต้องฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ